ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะว่าผมbabaplayตอนนี้ผมอยู่ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรนะครับแล้วก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครของเพื่อนผมนะผมยืมมาก็ล่าสุดกระบี่เย้ยหรือว่า Swordsman ของเรามีดราม่าเยอะมากอย่างเช่นพวกโดนแฮ็ก ไอ ดี อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาพูดเรื่องนี้เพราะมันสำคัญมากเพราะว่าถึงจะแนะนำเทคนิคอะไรหรือว่าสอนอะไรไปแต่ถ้าอยู่ๆเข้ามาแบบ login เข้ามาแล้วตัวละครเนี่ยของหายเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ครับมันคือแบบ ไม่ต้องไปรู้เทคนิคอะไรทั้งนั้นเออแต่ว่าระหว่างนี้คือกำลังเล่นอยู่ก็เลยเอามานิดนึงแล้วกันเทคนิคเพราะว่าไอ้เรื่องแฮ็กเนี่ยครับมันสำคัญมากนะครับคือบางคนเขาเติมเป็นหมื่นเป็นแสนแต่อยู่ๆเข้ามาตัวละครมันไม่โดนลบหรอกแต่มันโดนย่อยของเพราะว่าคนที่แฮ็กเข้ามา ให้เพื่อนๆคิดซะว่าเขาเสมือนมาเล่นตัวละครเราแต่เขาไม่รู้ password กับรหัสคือเหมือนเขา login มาปุ๊บแล้วมันมันได้ตัวละครเรามาคราวนี้มันมีประเด็นที่ว่ามันเป็น bug ที่ อีมู ก็คือน็อกหรือเปล่าหรือว่า แอล ดี หรือว่าเป็นที่ตัวเกมตอนนี้มันยังหาข้อสรุปไม่ได้ทีมงานมันต้องรีบแก้เรื่องนี้นะครับไม่งั้นเกมเจ๊งแน่นอนเพราะว่าใครจะไปเล่นครับใครจะไปทำของใครจะไปอะไรเพราะว่าอยู่ๆเล่นๆไปตัวละครเราโดนแฮ็กมันเสียอารมณ์มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้คือเรื่องที่ผมแบบอยากบอกนะอยากฝากไว้เลยแล้วก็ เป็นแบบ topic ให้กับทีมงานได้แบบเร่งเถอะเรื่องนี้ไม่งั้นชิบหายเกมชิบหายแน่นอน คือแบบชื่อเสียงอะไรไม่ต้องพูดถึงอ่ะเละเทะแน่นอนอ่ะอันนี้คือคร่าวๆและระหว่างนี้เอ่อผมอุตส่าห์เข้ามาแล้วตัวละครเพื่อนอุตส่าห์ยืมมาก็คือมันมีระบบใหม่มาคือเรื่องอำนาจเนี่ย เขาก็มีพรฮับก็มาว่ะคือมันเป็นแบบฝ่ายทุกคนแบบโดนกระทืบแน่นอนแบบนี้ก็ไปแย่งทรัพยากรเขาไปแมปอะไรก็ว่ากันเล่นกันตามระบบนะตามเกมสนุกสนานกันไปมีแพ้มีชนะมีให้อภัยเป็นเรื่องปกติอ่าแล้วก็ระหว่างนี้ผมจะแนะนำด้วยสำหรับคนที่ได้ของมาเอออย่างน้อยคือเข้ามาแล้วคือเนี่ยไอ้ดาบเนี่ยบางคนแบบได้ของเป็นดาบเก้าสิบแล้วแต่ดาบนี้มันหกสิบมันอาจจะกากแต่มันสามารถอัปเกรดได้นะอะไรที่เป็นสีแดงอ่ะให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่าอัปเกรดได้เพื่อนๆกดคลิกมาปุ๊บเนี่ยมันจะอัปเกรดได้แล้วเพื่อนๆไปหานี่ไอ้นี่หาจากไหนอ่ะหลายคนบอกเอ้ยผมจะไปลงทำไมครับดันแบบดันเก่าๆดันกากๆมันก็แค่ได้ป้ายแบบป้ายแบบนี้มาใช่ไหม เพื่อนๆต้องเอามานะเพราะอะไรเพราะป้ายแบบเนี้ยเพื่อนๆก็ไปคราฟครับเนี่ยไปที่ตรงที่ฐานะอ่ะแล้วก็ไปที่สร้างเนี่ยอ่ะเพื่อนๆจะคราฟอะไรก็ได้นะจะเป็นแบบ แหวนเป็นสร้อยอะไรก็ได้ขอแค่ให้มันออกสีทองหรือสีแดงถ้าสีแดงนี่ดีใจเลยถ้าสีทองเนี่ยก็ถือว่าดีเพราะพอเพื่อนๆย่อยของสีทองอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เนี่ยเดี๋ยวผมแยกส่วนจะแยกนะเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้นี้มาไอเนี้ยเพื่อนๆเอามารวมกันเพื่อที่จะเอาไปอัพของแดงครับดังนั้นพวกอุปกรณ์สีส้มหรือสีทองนะครับมันมีประโยชน์ถ้าเพื่อนๆได้มาจากดันหรือค้ามาเออมันสำคัญมากดังนั้นก็ทำไป ของแดงถ้าเพื่อนๆได้มาครั้งหนึ่งแล้วถือว่าดีมากๆถือว่าคุ้มแล้วถือว่าแบบโชคดีแล้วครับเพราะบางคนลงปุ๊บก็ได้อุปกรณ์เป็นสีแดงเลยหรือบางคนก็ได้มาเป็นเหรียญแบบนี้อ่ะนี่ผมได้มานะนี่หรือจะมาเป็นเศษ craft ก็ได้แต่ว่าถ้าได้เป็นก้อนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันมันขายได้เยอะมากแพงมากเป็นตำไอเนี้ยแต่นี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ craft กระบี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธี craft กระบี่กันเลยก็แล้วกันครับอ่ะแล้วผมจะไปตัดไม้ให้ดูครับเออผมไป ตัดไม้ก่อนหรือตกปลาก็ได้ครับเพราะว่าผมจะเนี่ยผมไม่มีนี้ใช่ไหมอ่ะผมจะไปตกปูอ่ะตกปลาหรือตกกุ้งตกตกปลาตกปูหรือตกกุ้งไม่แน่ใจแล้วอ่ะก็ไปครับ ก็ประมาณนี้ระหว่างที่ตัวละครไปเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยแล้วกันก็ เกมมีระบบที่สนุกมากเนี่ยแชทล่าสุดเป็นแชทฝ่ายฝ่ายเนี่ยคือ ใครอยู่ฝ่ายไหนก็มันจะคุยกันเป็นแชทส่วนตัวฝ่ายแต่ละฝ่ายก็เขาเรียกว่าป้องกันทรัพยากรของตัวเองอย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งมาแย่งเพื่อมันเป็น เควส อ่ะมันเป็นมันเป็นเกมต่อสู้อะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คือเขาก็ให้เราแบบทำพลงพลังจะได้แบบสนุกอย่าไปซีเรียสแบบคิดมากนะคือมีแพ้มีชนะมีแบบให้อภัยกันถึงแบบเราจะตีเพื่อนให้ตายยังไงแต่ขอโทษให้เป็นให้อภัยกันให้เป็นแล้วก็วนกลับมาใหม่อะไรประมาณนี้เพราะยุทธภพมันวุ่นวายอยู่แล้วก็เวลาเพื่อนๆมาถึงที่ตกปลาหรือตกกุ้งเนี่ยทำไมเมื่อกี้ผมย้ายแนวรู้ไหมเพราะว่าผมไม่อยากยืนอยู่แนวคนเยอะๆเดี๋ยวโดนกระทืบคือแบบ <laughs> ผมกำลังตกกุ้งอยู่เดี๋ยวมันจะโดนกระทืบคนมันจะมีแก๊งมากระทืบคนตกปลาไอ้พวกนี้มันเป็นพวกแบบมารสังคมพวกแบบพวกแบบแม่งมึงเหงาอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ผมจะมาทำคลิปเดี๋ยวผมกดให้อ่าเวลาเพื่อนๆจะ craft เพื่อนๆก็จะเลือกได้ว่าจะ craft ยา craft อุปกรณ์ craft เฟอร์นิเจอร์นี่สายแต่งบ้านทำสวนเกมนี้มันมีบ้านนะครับมันมีทำสวนมันมีแบบสาย life skill อ่ะแบบชมนกชมไม้ชมยุทธภพคือผมบอกเลยว่าเกมนี้มันมันดีนะมันถือมันอยู่ระดับที่ดีอ่ะระบบอะไรครบหมดแล้วแต่เนี่ยเรื่องปัญหาการแฮ็กการโดนแบบอะไรพวกเนี้ยไปแก้ถ้าแก้ไม่ได้ยังไงก็กากครับยังไงก็เละเทะไม่ไหวแต่ถ้าแก้ได้จะเป็นเรื่องดีอายานี้มีทำไมบางคนไม่ค่อยสนใจยานี้มันก็คือ craft ยาพวกนี้ครับนี่อันนี้พูดถึงเรื่อง craft เลยก็ได้เนี่ยยาพวกนี้เพื่อนๆ craft เอาไว้ทำอะไรเอาไว้กินครับเวลาเพื่อนลงดันโหดๆที่ฮิวมันไม่ทันอ่ะหรือว่าแบบต้องช่วยตัวเองอ่ะฮิวมันตายอย่างเงี้ยเพื่อนๆกดกินมันจะเพิ่มและก็เมื่อ craft ยานี้ครับเนี่ยมันมีโอกาสได้ยา buff ยา buff นี้ก็ไปขายได้เอาไว้ไปกดกินตอน war ก็ได้ตอนตีคนก็ได้ตอนลงดันก็ได้เนี่ยมันจะเพิ่มบล็อกเพิ่ม status สามสิบนาทีกินครั้งหนึ่งอยู่กันยาวๆไปเลยผมไม่แน่ใจว่ามันกินซ้อนได้ไหมต้องไปลองแต่ว่าสำคัญมากสำหรับสายที่ต้องการเอาชนะคนอื่นหรือว่าแบบไม่อยากแพ้หรือว่าเล่นให้มันเต็มที่อ่ะเออต้องทำต้องรู้ดังนั้นการ craft ยามีผลสำคัญขายก็ได้สำหรับบางคนเอายาจะเป็นยากินนี้หรือจะเป็นยา buff ขายแต่วันนี้ผมจะมา craft ไอ้นี้เพื่อที่ผมจะหาสีส้มแล้วก็ย่อยไอใบ craft สีม่วงเนี่ยเพื่อนๆจะได้จากดันรายวันดันง่ายๆอยู่แล้วเพื่อนๆก็ craft จากจากไอ้นี้เลยก็ได้ไม่ต้องรวมก็ได้เพราะว่าถ้าเนี่ยอีกเทคนิคนึงแนะนำเลยแล้วกัน สมมุติมันเป็นใบหกห้าเนี่ยถ้ามีเยอะๆนะก็ craft สีม่วงอย่างเดียวเลยครับเพราะเราไม่ใช้อุปกรณ์หกห้าแล้วไหมเราก็เลย craft เพื่อที่จะไปลุ้นของสีส้มมันจะได้แบบเออมีของเอาไว้อัปเกรดของสีแดงของเราก็สามารถทำได้เนี่ยครับนี่เดี๋ยวผมจะ อ่าผมตกยังผมยังไม่ตกกุ้งลืมอ่ะนี่มาถึงก็ตกอ่ะเลือกไอ้นี้นะเพราะว่าเราจะ craft อุปกรณ์ห้าสิบเลยก็ได้ถ้าพลัง craft หมดเนี่ยสมมติถ้าพลัง craft เพื่อนหมดตรงนี้ใช่ไหมหรือตรงนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันบอกว่าเมื่อกี้ craft หมดเพื่อนๆกดดูในกระเป๋ากดกินได้ครับกินยาพวกนี้กินทีละสิบก็ได้นะเนี่ยกินทีละสิบก็เลื่อนก่อนอ่าหนึ่งสิบอย่างนี้อ่ะ สิบอ่ะอย่างนี้ก็กินก็ได้หรือจะกินทีละทั้งหมดก็ได้แต่ผมแนะนำให้กินทีละสิบเพื่อจะได้แบบบริหารเขาเรียกว่าทรัพยากรของเราได้ดีแล้วก็ถ้า item ไหนมันกำลังจะหมดเพื่อนๆอยากหาว่ามันมาจากไหนกดที่ item นั้นครับแล้วก็เลือก drop หรือว่า วิธีหามามันจะอาจจะเปลี่ยนคำนะไม่ว่ากดไปมันจะบอกเลยว่าหาจากไหนเนี่ยผมคลิกอ่ะหาจากนี้ใช้ป้ายนี้ป้ายนี้หาจากไหนก็คลิกมันก็จะบอกอีก เกมมันจะบอกเป็น step ครับเพื่อนๆสามารถหา item ได้ทุกอย่างโดยการเข้าไปลึกๆหาหาเนี่ยมันมันง่ายมากมันเป็นภาษาไทยแล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจากว่าเทคนิคบางอย่างเช่นใส่อันนี้ยังไงสัตว์เลี้ยงใส่ไอ้นี่ไงอัพอะไรอันนี้มันเป็นอีกเทคนิคเนี่ยผมขุดขุดผมก็ได้ไอ้นี้มาเรื่อยๆเหมือนกันนะไอ้เศษเนี่ยเห็นไหมมันก็โชคดีได้แล้วผมก็เอาไปรวมมันก็จะได้เป็นแบบไอ้นี้อันนึงเลยนะขายได้เป็นแสนเลยถือว่าดีมากก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี อ่ะเดี๋ยวผมก็หากุ้งไปตอนนี้เดี๋ยวผมได้กุ้งมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมก็จะมา craft เพื่อลุ้นของส้มกันเออตอนนี้ฝนก็ตกด้วยเดี๋ยวผมก็ตัดคลิปแล้วกันเดี๋ยวพอของครบเดี๋ยวผมจะมากดให้ดูว่าได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัพของแดงให้ดูด้วยเพื่อนๆจะเห็นวิธีทำแบบอัพของแดงเลยคือถ้าเพื่อนๆได้ของแดงเก็บไว้มันอัพได้แต่ถ้าเป็นของส้มมันถ้าได้ของดีกว่าก็เตรียมย่อยเตรียมอะไรเลยครับเพราะว่ามันอัพไม่ได้มันมันเอาเป็นเศษเพื่ออัพของแดงอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนนี้แบบฝนตกด้วยขอข้ามคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยว skip ไปครับไป
One hour later.
อ่าผมน่าจะได้วัตถุดิบแบบใกล้จะครบแล้วแต่ว่ามันจะมีเสียงรบกวนเสียงฝนด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันฝนตกผมไม่ได้มีห้องอัดนะก็เดี๋ยวผมจะมา craft ให้ดูนี่ เนี่ยผมจะ craft เลยลุ้นกันไปว่าอ่า craft อะไรก็ได้ครับเพราะว่าของสีส้มผมใส่หมดแล้วด้านนี้ผมจะ craft เพื่อเอาของไปย่อยเท่านั้นหลักการไม่ได้ craft เพื่อใส่แต่มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังของไม่แบบสีส้มทั้งหมดอ่ะถ้าอันไหนที่ยังเป็นสีม่วงเพื่อนๆก็ craft ลุ้นสีส้มของสิ่งนั้นและทำไมมันมีแค่ craft ได้แค่ พวกสร้อย เนี่ยมันจะมีแค่ สร้อยแหวนแล้วก็กำไลเพราะว่าแต่ละสายอาชีพเนี่ยเพื่อนๆสามารถ reset ได้ครับอันนี้ผมไม่สามารถ reset ให้ดูได้แล้วนะมันแพงผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันเมื่อเพื่อนๆ reset มันก็จะเลือกใหม่ว่าจะเป็นตกปลาตัดไม้ ขุดแร่อะไรประมาณเนี้ย แต่ละสายอาชีพมันก็จะ craft ของตรงนี้ได้ต่างกันเออแต่ว่ามันก็จะ craft เซต พี วี พี พี วี อี ได้เหมือนกันนั่นแหละแต่มันจะ craft ต่างกันบางสายอาชีพอย่างเช่นขุดแร่อาจจะ craft ปลอกแขนได้กับอาวุธบางสายอาชีพแบบ ถางหญ้าอาจจะ craft เสื้อกางเกงอะไรได้ มันจะต่างกันเมื่อเพื่อนๆ craft ของที่มันเป็นสีส้มได้แบบใส่เต็มแล้วนะ แล้วถ้าชุดอะไรมันยังเป็นสีม่วงอยู่เพื่อนๆก็สามารถย้ายสายตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือ reset แล้วย้ายไป craft เอ่อไปตกไปตัดไม้หรือไปขุดแร่ได้ครับ เพื่อที่จะ craft อุปกรณ์หรือว่าอาวุธอย่างอื่นเออนี่ผมฝากไว้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามัน craft ของทองได้ทั้งตัวโอ้โหฝนตกหนักมาก เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงรบกวนแบบแทรกมาแน่นอนอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกัน ระหว่างนี้ผมจะ craft ก็อาจจะไม่พูดอะไรเยอะเพราะฝนตกฟังเสียงฝนไปด้วยแล้วกันนะครับเอ่อผมก็ไม่ต้องเป็นต้องสนใจว่าจะ craft เอ่อ พี วี อี หรือ พี วี อี เพราะผมไม่ใส่แล้วผมแค่ craft เพื่อจะหาของอันนี้สีส้มมา อ่าเยี่ยมเยี่ยมอ่าเดี๋ยวผมจะเอาไปย่อยมัน craft ต่อนะ กากอ่ะ craft ต่อ กากอ่ะคราวนี้ผมมีอันนึงอ่ะเดี๋ยวขุดอีกนิดหนึ่งโอเคก็ถือว่าดีแล้วครับเมื่อกี้ได้มาอันหนึ่งก็ก็ถือว่าได้นะได้มาอันหนึ่งโอเคเดี๋ยวขุดต่อแล้วก็เดี๋ยวไปขุดแร่ตรงนี้ตกปลาตกกุ้งอ่ะ มี เอฟ ซี มายืนใกล้ๆนี้คือทุกครั้งที่มี เอฟ ซี มายืนใกล้ๆผมกลัวจะโดนกระทืบมากเลย <laughs> คือไม่อยากจะสู้กับเขานะเพราะอะไรรู้ไหมครับอ่าเพราะว่าพลังน้อยครับกากไม่ใช่สายเติมคือแบบเติมยังไม่ถึงห้าร้อยครับเพราะยังไม่มีตังค์เติม <laughs> แต่ว่าถ้าใครใจดีก็ส่งตังค์มาเดี๋ยวผมจะเอาไปกินข้าวเออจะแต่ไม่ไม่ได้เติมเกมหรอกเอาไปแดกข้าวดีกว่าประมาณนี้แต่ก็เล่นได้เนี่ยเล่นเป็นกำลังใจให้สายฟรีได้ครับกำลังจะบอกว่าสายฟรีก็เล่นได้ครับแค่ขอมาแบบเสพบรรยากาศเล่นตามระบบเล่นตามเขาเรียกว่า ยถากรรมที่เรามีอ่ะตามแบบสภาพของเราอ่ะเราได้แค่ไหนเราก็เล่นแค่นั้นเราก็ไปเรียนรู้สังคมบรรยากาศเพื่อนใหม่หรือไม่ไปเจอเพื่อนให้เพื่อนแบกก็ได้ครับให้เพื่อนแบบคอยช่วยให้เพื่อนช่วยลงดันไปเกาะดันเพื่อนหรือว่าไปตี พี วี พี กับเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนแบกอ่ะเขาเรียกว่าให้เพื่อนแบกมันจะดีมากครับเพราะคนที่เขามีเขาก็อยากจะช่วยคนที่ด้อยกว่าหรือว่าพลังน้อยกว่าอะไรมันเป็นวัฏจักรของสังคมอยู่แล้วสังคมดีๆนะไม่ใช่ <laughs> ถ้าสังคมเหี้ยๆก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าประมาณเนี้ยมันมันต้องพึ่งพาอาศัยกันมันก็สนุกได้ทั้งสายฟรีสายเติมอะไรก็ว่าไปแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ประเด็นประเด็นหลักๆของเกมนี้ก็คือ มันปล่อยยังไงให้คนโดนแฮ็ก ไอ ดี คนโดนแบบย่อยของแบบเนี้ยคือหนึ่งเลยนะ จี เอ็ม หรือว่าผู้อ่าเขาเรียกพัฒนาหรือว่าเจ้าของเกมต้องมาจัดการปัญหานี้อย่างเช่นคืนของให้เขา หรือว่าถ้าคืนไม่ได้นะคนที่เติมอันนี้ผมฝากไว้เลยเตรียมตัว refund เลยครับแล้วเอาปัญหาเนี่ยเอาข้อโต้แย้งเนี่ยไปส่งให้กับไปส่งให้กับ Google หรือว่า Apple ที่คุณเติมแล้วบอกว่า refund จะ refund ครึ่งนึงคือจะได้กลับมาครึ่งนึงหรือว่าจะได้เต็มจำนวนก็แล้วแต่ขอให้มันได้กลับมาไม่ใช่ทิ้งเปล่าเพราะว่า คุณโดนแฮ็กอ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณเล่นเติมแล้วคุณเลิกอันนี้คือคุณอยากเล่นอยู่แต่โดนแฮ็กของก็ไม่ได้อารมณ์ก็เสียมันจะต้องมีมาตรการที่แบบเขาเรียกเยียวยาครับไม่ใช่แบบปล่อยทิ้ง เงินหมื่นเงินแสนอย่างเงี้ยเงินพันก็ไม่ได้นะเงินหมื่นนี่ยิ่งไม่ได้เลยเพราะว่าลองคิดดูนะครับถ้าคนละพันคนละหมื่นเนี่ยสักพันคนมันก็เป็นล้านเป็นแสนเป็นโอ้โหเยอะดังนั้นเราไม่ควรสนับสนุนให้สภาพมันเป็นอย่างนี้ครับเราต้องทำให้มันดีขึ้นก็ต้องจัดการดำเนินเรื่องกันไปเลยครับไป อันนี้ผมคราฟเดี๋ยวผมจะไปคราฟอ่า อันนี้ผมตกกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปเขาเรียกว่าอ่าอะไรอ่ะ อ่าขุดดอกฝ้ายก็คือเก็บ เก็บหัตถกรรมอะไรอ่ะเออให้มันครบแล้วก็เดี๋ยวผมจะคราฟอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าอุปกรณ์ผมพร้อมผมจะอัพของแดงให้ดูแต่ถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะตามนั้นเออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวผมย่อยให้ดูเลยแล้วกันระหว่างนี้ก็ย่อยแยกส่วนย่อยย่อยแม่งเลยครับเพราะว่านี่ย่อยย่อยไปเลยเพราะผมจะเอาไอ้นี้ไปอัพของแดง ดูดิว่าพอไหมอ่ะเราก็กดดูนี่ อ่า ไอ้ที่มันจะเป็นแบบอันไหนวะ อันนี้ไม่รู้พอไหมนะเดี๋ยวลองผสมดู อ่านี่ ก็สิบอันได้อันหนึ่งอ่ะพอดูโอ้โหได้เห็นของแดงแล้วเนี่ยผมผสมเลยอ่าคราวนี้ผมจะ เดี๋ยวคราวนี้ไม่ต้องคราฟแล้วสิก็เดี๋ยวอัพของแดงให้ดูเลยครับนี่ ก็นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเลยว่าคุณอัพได้เพราะคุณมีของครบอย่างเช่นมีนี้ยี่สิบแล้วก็มีไอ้นี้อันหนึ่งอัพได้อ่ะเดี๋ยวผมอัพให้ดูก็ประมาณนี้ อัพเกรดนะดูนะมาลุ้นพร้อมกันนะโอ้โหพลังขึ้นเยอะมากบุ้มโอ้โหขึ้น สามพัน เยโดโอ้โหของจริงนี่ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยก็ก็จะอธิบายต่อว่าจะอัพขึ้นร้อยกว่าต้องทำไงก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์อะไรก็ไปเนี่ยอยู่ๆผมก็ได้ดาบแดงเก้าสิบมาดาบเนี่ยผมได้จากการเติมครั้งแรกจากสามสิบบาทหรือเก้าบาทอะไรก็ว่าไปครับแต่มันก็อัพได้แล้วก็เทคนิคแถมให้อีกนิดนึง ตอนนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้บอกเทคนิคแล้วก็ปัญหาแม่งพร้อมกันเลย ไอเนี้ยเพื่อนๆเล่นไปมันก็จะได้ทูบมาใช่ไหมเพื่อนๆก็เก็บให้ได้สักห้าหรือหกขึ้นไปและพอมันได้ประมาณนี้เพื่อนๆก็กดใช้แต่ว่าเพื่อนๆมาซื้อเพิ่มให้มันได้สิบคือทุกครั้งอ่ะทำยังไงก็ได้ให้มันเกินห้าเกินหกอ่ะหรือว่าจะแปดอย่างนี้ก็ดีซื้อให้อีกสองให้มันครบสิบเพราะผมจะเปิดทีละสิบเสมอผมคิดว่ามันดีนะอันนี้ความความรู้สึกส่วนตัวอ่ะเนี่ยผมครบสิบผมก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูนี่ก็ไอ้นี้ก็กดแล้วแต่ครับจะกดแบบหนึ่ง สอง สามเตาะยองตองเยงอะไรก็ได้หรือว่าจะรัวแบบนี้ก็ได้มันไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่นี่ผมไม่รู้โอ้โหได้อะไรมาเนี่ยเหมือนจะได้ตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้ได้อะไรมาเนี่ยมอต้าเหรอผมไม่แน่ใจมันดันมันดันข้ามช็อตไปเดี๋ยวไปดูว่าได้อะไรมันก็จะบอกอยู่ครับ เมื่อกี้ดันข้ามช็อตไปเร็วอ่ะจอมยุทธอ่ะพัฒนาการได้ได้อะไรมาเพิ่มเนี่ย น่าจะได้ท่านโมต้านี่มาครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือใครนะน่าจะเจ้าสำนักเหิงซานหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะนี่ก็อัพไปส่วนนี้ผมก็จะอัพจากแบบไล่เลเวลกันนะให้มันแบบตัวที่ผมใส่อะเวลมันจะเท่าๆกันประมาณนี้แล้วก็ใส่ให้มันคล้องจองกันนะอย่างเช่น ช่วยสู้เนี่ยเล่งฮูชงคู่กับอี้หลินอะไรเนี่ยเราต้องรู้นะแล้วเราก็ใส่ให้มันแบบอยู่ด้วยกันอ่ะอย่างเช่นเนี่ยเล่งฮูชงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าอยู่กับเยิ่นอิงอิงเพิ่ม status อะไรประมาณนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าอี้หลิงอยู่กับเล่งหูชงเพิ่มค่าหลบหลีก สิบห้าเนี่ยพอเราใส่มันเป็นเขาเรียกว่าเชื่อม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 กันไปอ่ะมันจะโหดครับอันนี้อันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรยากเพื่อนๆก็ไปใส่ได้นี่มันมีอะไรให้ผมขึ้นมาอันนี้น่าจะอัปเกรดอ่าถ้า เอ็น พี ซี ตัวไหนเราไม่ใช้เราเราไม่ต้องอัปเกรดครับเรามาย่อยย่อยเพื่ออะไรเพื่อเอาชิ้นส่วนไปแลกอ่า เอ็น พี ซี แดงครับอันนี้ทำไว้เลยแนะนำอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะอันนี้ย่อยไปเลยครับเออเอาไว้แลกตัวแดงให้หมดนี่ย่อยไปเลยอ่ะแล้วก็ตัวแดงอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้ลืมเนี่ยแลกเปลี่ยนอ่าเนี่ยมันก็มีตัวแดงคือทุกๆอาทิตย์เหมือนมันจะมีให้เลือกตัวหนึ่งเพื่อนๆก็แลกไปแล้วเนี่ยตัวไหนก็ได้ไอตัวแดงโหดหมดอ่ะมันจะเกี่ยวโยงกันหมดครับจะเป็นตรงฟางจะเป็นเออเยื่นวอสิงนี่มันก็จะเกี่ยวก็แลกไว้แลกเก็บไว้เรื่อยๆครับเออประมาณนี้นี่ถ้ามีตัวแดงอีกผมก็แลกได้นะมันจะแลกทีละห้าร้อยครับเพื่อนๆก็ควรจะทำสำหรับคนที่ทำพลังนะแต่ผมไม่ค่อยอยากจะอธิบายอะไรแล้วสำหรับการทำพลังเพราะอย่างที่บอกปัญหาหลักตอนนี้ของเกมคือมันมีการโดนแฮ็กถ้ายังโดนแฮ็กอยู่จะทำไปก็ไม่มีประโยชน์ครับมันก็ เสียเวลาเออแต่นั่นแหละครับคือทำคลิปแล้วก็อธิบายแล้วก็เนี่ยกบเห็นกบอีกแล้วอธิบายยาวเลยคลิปนี้เทคนิคทั้งนั้นเออกบเนี่ยหลายคนเห็นเพื่อนๆใช้กบเนี่ยไอ้กบนี้มันมีเขาเรียกว่า buff ที่ดีนะในบรรดาตัวสีม่วงเนี่ยกบเนี่ยมันจะมี buff ที่เขาเรียกว่าโหดกว่าเพื่อนอย่างเช่นเนี่ยสร้างพลังโจมตีให้สัตว์และเจ้าของ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกรักษาคือกบเป็นสายฮิวที่บวก damage ถือว่าโหดมาก ถ้าใครมีตังค์ซื้อก็ลองซื้อดูผมก็ว่าจะลองซื้อแล้วเอาไปเทียบกับตัวส้มอยู่แต่ว่าผมไม่มีตังค์ไงถ้าผมมีตังค์ผมจะทำแล้วก้าหนูตะเภานี้เหมือนคนที่เติมจะได้มาไอตัวนี้เหมาะกับ พี วี พี เหมือนกันเพราะมัน ซี ซี ถามว่าไอ้นี้เหมาะ พี วี พี ไหมจะใส่ก็ได้ครับถ้ามี damage ก็ก็ดีแต่ว่าถ้า พี วี พี ในความคิดผมก็คือการ ซี ซี การ cooldown skill มันสำคัญเพราะว่าไอ้กบถึงจะมี damage ไอ้นี้ก็มี damage นี้ก็มี damage มันก็เอาไป พี วี อี ได้มันก็ยัด พี วี อี ได้แต่การมี ซี ซี เนี่ยอ่าอย่างเช่นเนี่ยมันจะมี skill หนึ่งของไอ้สองตัวเนี่ยมันจะมี ซี ซี ก็คือตึงล่างอ่าต่อเนื่องสองวิเนี่ยตึงล่างศัตรูเป้าหมายอ่ะนี่ก็น่าจะตึงล่างถามว่าตึงล่างดีไงเหมือน ผมใช้ skill หนึ่งแล้วมันกำลังออกแอนิเมชันใช่ไหมแล้วผมโดน ซี ซี อ่ะผมโดนขัดอ่ะ skill ผมอ่ะยังไม่ active นะคือผมอาจจะเสีย skill ไปเลย cooldown แม่งสามสิบวิผมไม่ได้ผลประโยชน์ของ skill นั้นด้วย skill ไม่ทำงานง่ายๆมันกำลังจะออกแต่มันโดนขัดก่อนไอเนี้ยถือว่าผมเสียไปหนึ่ง skill ฟรีๆเลยครับมันอาจจะมีโอกาสแบบนี้เกิดได้ผมเจอกับตัวมาแล้วก็คือผมกำลังใช้ท่าบางอย่างเขางัดปุ๊บผมหยุดท่านั้นหายซวยคือแบบนี้มันเสียเปรียบมากแต่ damage เนี่ยผมก็ว่าสำคัญและตัวนี้เพิ่ม damage ได้เยอะมากถ้าอ่านตามที่มันบอกนะเนี่ยอ่านที่มันบอกและเป็นตัว heal ด้วย ดังนั้นใครมีเงินหรือว่าใครอยากจะลองเทียบอะไรก็ลองซื้อตัวนี้มาหน่อยเออถ้ามีตัวแบบมีเงินเหลือๆมีตัวส้มอยู่แล้วลองซื้อตัวนี้มาส่วนตัวแดงผมคงไม่ต้องเทียบเพราะมันโหดแล้วตัวนี้โหดโหดมากส่วนตัวนี้เป็นเหมาะกับสายฮิลของสีส้มหรือสีทองที่เพื่อนๆเรียกกันอันนี้ฮิวโหดมากเหมาะกับใครที่ต้องการฮิวก็คือเอานกฟินิกซ์นี้ให้ได้ครับคือมันสุดมากมันฮิวหนักฮิวโหดมากก็ประมาณนี้มาแนะนำสัตว์เลี้ยงไปด้วยเพราะว่าเห็นกบเมื่อกี้เห็นกบของน้องนี่เออน้องติ่งดาวอะไรโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นี่ตัวละครเพื่อนผมนะผมยืมมาอยู่กิล Emperor เออถือว่าเป็นกิลโหดแล้วก็อยู่เซิร์ฟจุดคนดูดม้าเออเป็นเซิร์ฟที่แบบสายหลอนเขาอยู่เยอะก็เล่นบ่อยอยู่เพราะว่าช่วงเย็นๆช่วงดึกๆผมก็จะมา on ลงดันอะไรกับเพื่อน พี วี พี ลงดันแล้วแต่เกมมีอะไรทำก็เล่นก็ก็ยังเล่นดูครับแต่ว่านั่นแหละเรื่องสำคัญที่ผมอยากฝากไว้สำหรับทีมงานแล้วก็คนที่กำลังชั่งใจคนที่กำลังจะเล่นก็คือเกมนี้ยังมีปัญหาการโดนแฮ็กด้วย Knock Player แล้วก็ล่าสุดมี แอล ดี Player ที่มีคนพูดเขาเรียกว่าคนแบบบ่นๆกันนะว่ากูก็โดน แอล ดี กูก็โดนน็อกไม่ใช่แค่น็อก ผมกำลังคิดอยู่ว่าเป็นเป็น bug ที่น็อกหรือว่าเป็น bug ที่เกมตอนนี้ยังได้ไม่ได้คำตอบชัดเจนแต่ว่าให้เพื่อนระวังไว้แล้วก็เตรียมตัว refund ไว้ถ้าตัวเองโดนหรือยังไงก็อย่าเติมเยอะอย่าอย่าเติมมากครับถึงเติมถ้าแต่เติมมากเป็นสายเติมแบบ มันต้องเปย์อ่ะคือมันจะจะตีคนอ่ะเอออยากเติมมากๆอะไรประมาณนี้ก็เตรียมตัว refund ไว้ด้วยเตรียมแบบดำเนินการอะไรไว้ด้วยครับไม่เป็นไรถึงจะโดนแฮ็กก็เราไป refund ไปดำเนินเรื่องมันก็น่าจะโอเคสำหรับคุณครับมันจะได้แบบไม่เสียเปรียบไม่เสียโอกาสอะไรประมาณนี้โอเคคลิปนี้น่าจะยาวมากแล้วแหละคลิปยาวๆคนดูไม่จบครับคนด่าด้วยซ้ำคนบอกว่าไอ้เหี้ยพูดเยอะแยะเออคือแบบแค่นี้ก็พอพูดแต่น้ำโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แบบพยายามแบบเอามาหลายๆอย่างมารวมแล้วก็ปัญหาแล้วก็เทคนิคทุกอย่างแล้วเจอกันครับเดี๋ยวไปเล่นเกมแล้วไปครับบ๊ายบายไปเล่นเกมกันให้สนุกครับแล้วเจอกันครับ